แล้วมันจะเชื่อมกันยังไง เดี๋ยววันนี้เถ้าแก่คลองถมมีคำตอบตามมาดูครับ ไปครับ สวัสดีครับจากเถ้าแก่คลองถมสังคมของการแบ่งปันนะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับ ในกรณีที่ วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีช่องนะครับ RCA นะครับที่ต่อสายอย่างนี้ออกมาที่ต่อหัวแจ็คแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนๆถามเถ้าแก่คลองถมมาเยอะเลยนะครับผม วันนี้เถ้าแก่คลองถมจะมาแนะนำให้นะครับ ว่าจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ เราเรียกว่า ตัว interface นะครับคือตัวเชื่อมต่อนะครับ เป็นตัวกลางนะครับสำหรับเชื่อมกันนะครับ แปลงหัวเรียกว่า high to low นะครับผมตัวนี้นั่นเองเพราะว่า สายของวิทยุเนี่ยเป็นสายลำโพงนะครับ ที่มาจากโรงงานเนี่ยเป็นสายลำโพงนะครับ เราจะเลือกชุด front นะครับ ชุดหน้า front มาใช้นะครับ ก็คือชุดหน้าซ้ายหน้าขวาของสายลำโพงเพื่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ลำโพงข้างประตูซ้ายขวาของเพื่อนตรงนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมมันจะมาแปลงเข้าหัว RCA แบบนี้เพื่อไปต่อ pre เนี่ยเพื่อไปขยายระบบเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าหัวคนละแบบเราก็ใช้ High to Low High to Low ที่ผมมีตัวอย่างนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ ให้เพื่อนๆไปหาซื้อตามท้องตลาดกันดูนะครับ หากันเอาเองนะครับ ก็คือ High to Low ประเภทที่ 1 ก็คือเป็น High to Low ธรรมดาที่ไม่มี นะครับ สัญญาณหรือว่าสายรีโมทออกไปนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ สร้างสัญญาณรีโมทอัตโนมัติออกมาให้เราด้วยนะครับผม เพราะว่า มีเพื่อนๆถามมาอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ เถ้าแก่ครับ เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเนี่ย มันไม่มีสายรีโมทจะทำอย่างไรนะครับเถ้าแก่ของผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ ก็คือวิธีที่1นะครับ ให้เพื่อนนะครับหาสวิตช์นะครับ หาสวิตช์ไฟนะครับ เพื่อไปตัดนะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่รถเพื่อนเองนะครับ เป็นสายไฟเรานะครับ ผ่านฟิวส์มาแล้วก็เข้ามาสวิตช์นะครับ ปิดเปิด เพื่อตัดสัญญาณ ไฟบวก 12 โวลต์นะครับ ได้นะครับ เป็นประเภทที่ 1 แล้วก็เอาไป trig ให้กับเจ้าแอมเรานะครับ นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่ารีโมทเทียมโดยใช้สวิตช์ไฟต่างๆ พวกนี้นะครับ สามารถทำได้วิธีที่ 1 นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือถ้า เราอยากให้มันเป็น automatic ก็คือเราจะต้องใช้ High to Low ประเภทนี้ครับ นี่นะครับผมเรียกว่า High to Low ที่มันมีรีโมทลายออกมาด้วยนะครับผมไปหาซื้อตามท้องตลาดได้นะครับพอดีเถ้าแก่ของผมมีตัวอย่างอยู่นะครับในร้านก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูพอดีมีคนถามมาเยอะว่า ถ้า ไม่ใช้สวิตช์แล้วจะทำยังไงครับผมก็คือมี High to Low 2 แบบอย่างนี้นี่เอง อันนี้ธรรมดาในกรณีที่ไม่มีรีโมทเพื่อนก็ทำรีโมทเทียมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนบอกว่าอยากได้ที่เป็น automatic ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีนะครับก็คือ เรามาดูนะครับเถ้าแก่ของผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ให้เพื่อนดูอย่างนี้นะครับ คือ High to Low เนี่ยมันทำหน้าที่แปลงสัญญาณ High ก็คือจากวิทยุที่เป็นสัญญาณสูงเห็นไหมครับ เลือกชุด front มานะครับ ก็เป็นชุดสีขาวกับชุดสีเทานะครับ ก็คือ front ซ้ายขวานั่นเองนะครับ ชุดหน้าเรานะครับลำโพงชุดหน้านะครับ มันจะประกอบไปด้วย 2 ชุดแบบนี้นะครับไอ้เจ้า High to Low แบบนี้นะครับ ก็คือ ชุดของลำโพงกับชุดของไฟฟ้านะครับ สายรีโมทมันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนดูภาพนะครับ เอากลับหัวนะครับขอโทษทีครับผม นะครับ เป็น 2 ช่วงเป็น 2 ชุดอย่างนี้นะครับ ชุดให้เพื่อนดูนะครับ ชุดลำโพงนะครับ ชุดสายสัญญาณ Input ขาเข้ามาเพื่อที่จะแปลงเป็นสัญญาณ RTA แบบนี้นะครับ RCA โทษทีครับไม่ใช่ RTA RCA เพื่อเราจะไปเสียบเห็นไหมครับผมเพื่อเราจะเสียบ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปต่อเข้า pre ถูกไหมครับ ข้างหนึ่งต่อเข้า pre สมมุติไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะต่อเข้า pre แต่เวลาเพื่อนเสียบเพื่อนต้องเสียบเข้าทางด้าน Input นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ ข้างหนึ่งเนี่ยเรา convert เข้า pre ได้แล้วถูกไหมครับ แต่อีกข้างหนึ่งมันเป็นวิทยุมันเป็นสายไฟเห็นไหมครับ เป็นสายภาค High Power เนี่ยที่เพื่อนๆถามเถ้าแก่คลองถมมาวิธีแก้ไงคือ เราไม่สามารถเอาภาค High เนี่ยนะครับต่อเข้าในสายอย่างนี้ได้โดยตรงนะครับ pre พังนะครับมันแรงเกินไป เราจะต้องมีเจ้า High to Low ตัวนี้มา drop ก็คือข้างหนึ่งเป็นตัวเชื่อมต่อขออนุญาตหลุดครับผม แล้วตรงนี้ต้องเสียบให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าหลวมเมื่อไหร่เนี่ยสัญญาณรบกวนจะเข้าในระบบเครื่องเสียงของเพื่อนนะครับวีดอะไรพวกนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นสายลำโพงนะครับเห็นไหมครับ เพื่อจะไปต่ออะไรครับ ไปต่อเข้ากับวิทยุเพื่อนนั่นเอง วิธีจำง่ายๆคือ ถ้ามันมีสายดำอย่างเงี้ยนะครับ มันคือสัญญาณซีกลบของลำโพงเรานั่นเอง เพื่อนก็ไปต่อขั้วลบ ของขาสายวิทยุนะครับของเพื่อนนั่นเอง ข้างซ้ายข้างขวานะครับ อันนี้ไม่น่าจะงงเนอะเห็นไหมครับผม ต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ ผมคงไม่ได้ต่อให้ดูนะ ผมว่าเพื่อนน่าจะต่อเป็นนะครับผม ส่วนไอ้เจ้าจุดสำคัญประเด็นแรกโทษทีครับ เราแก้ไขได้แล้วถูกไหมครับผม เราเปลี่ยนจากสัญญาณ High นะครับ ผ่านตัว Convert หรือว่าตัวแปลงสัญญาณตัวนี้เรียกว่า High to Low เนี่ย เอาเข้ามาทางนี้นะครับ ในทางกลับกันครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมตัวนี้ก็แทนได้นะครับ ก็คือเอาเข้าสายไฟนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เอาสายตัวนี้มาจำได้เหมือนกันเห็นไหมครับ มันทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ แต่ 2 ตัวนี้มันต่างกันอยู่อีกนิดนึงก็คือเจ้าตัวนี้ครับ High Power ที่ผมบอก วิธีต่อใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ พอเราจำในส่วนของ Signaling หรือว่าส่วนของสัญญาณแล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนดูสาย 3 เส้นนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆเลยถ้าเพื่อนงงก็คือกาวเนี่ยให้ย้ำไว้ในสมองเราเลยนะครับ ในความทรงจำเราเลยนะครับ ผมขำๆนะครับ ต้องต่อสีดำเข้าไฟลบของแบตเตอรี่นะครับผม ส่วนสีแดงนะครับ เพื่อนก็ต่อเข้าแบตเตอรี่ขั้วบวกตรงนี้นะครับ เห็นไหมแบตเตอรี่เอาเข้ามาให้ดูครับนี่แบตเตอรี่ตรงนี้หมายถึงว่าให้เพื่อนดึงสายไฟจากแบตเตอรี่รถเพื่อนมา 1 เส้นนะครับ แล้วก็มาต่อเข้าตัวมันนะครับผม หรือบางคนก็ไปเกาะกับวิทยุตัวเองนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ถ้าเพื่อนขี้เกียจเพื่อนก็ทำได้นะครับ แต่ทางที่ถูกต้องแล้ว เราควรจะดึงสายเมนไฟต่างหากมา 1 เส้นนะครับ อาจจะเป็นสายเบอร์ 6 ก็ได้นะครับ สายแบตเตอรี่เบอร์ 6 จากแบตเตอรี่แล้วผ่านฟิวส์มาสักตัวหนึ่งนะครับผม เอาไว้สำหรับหล่อเลี้ยงพวกอุปกรณ์ที่เราจะต่อพ่วงเช่น pre เช่นวิทยุพวกนี้นะครับ เป็นสายเมนดึงมาต่างหาก แล้วก็เอาเจ้านี้ไปเกาะไฟบวกไว้เห็นไหมครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลานะครับ เพื่อนเปิดวิทยุนะครับ วิทยุทำงานมันจะปล่อยสัญญาณเสียงออกมาใช่ไหมครับ มาเข้าเจ้านี้ เจ้า High to Low ตัวนี้มันจะ detect นะครับ detect เป็นภาษา ทางการนิดนึงก็คือ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราก็คือ มันจะdetect หมายถึงว่ารับสัญญาณครับผมเอาง่ายๆแล้วกันนะภาษาบ้านๆนะ มันจะสั่งการว่า เฮ้ย วิทยุเนี่ย ปล่อยสัญญาณเพลงออกมาแล้ว แกต้องทำการเชื่อมไฟ 12 โวลต์เส้นนี้ ให้มาออกสายสีน้ำเงินนะ เพื่อที่ไฟ 12 โวลต์เส้นนี้จะได้ไปต่อเข้าที่ขารีโมทของ pre เห็นไหมครับ เพื่อให้ pre ทำงาน หรือไปต่อเข้าขารีโมทของแอม class D AB เพื่อให้แอม class D AB ทำงาน เพื่อให้ทั้งหมดทำงานนั่นเอง นี่คือข้อดีของมันนะครับ ไอ้เจ้า High to Low ตัวนี้นั่นเองที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับซีเรียส ไม่อยากใช้สวิตช์ตัดต่อครับเถ้าแก่ เวลาผมดับ เครื่องรถแล้ว ผมลืมปิดสวิตช์วิทยุผม ดับแต่แอม pre อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ต้องใช้สัญญาณรีโมทมันไม่ยอมดับตามครับทำให้แบตรถผมหมดนั่นเอง ผมก็เลยหาเจ้าตัวเนี้ยมาแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ เรียกว่า High to Low ที่มีสัญญาณรีโมทไลน์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ which ไว้อันนี้ไม่ใช่ไว้นี่มันคือข้างนี้ไม่เกี่ยวนะครับรีโมทไลน์นั่นเองเขาเรียกว่าตัวรีโมทไลน์นะครับ เห็นไหมครับผมแค่นี้แหละครับ มันจะ ต่อแค่ 3 เส้นก็คือ ไฟบวกนะครับโอ้โหขอโทษทีทำงานมือเดียว อันนี้ก็คือไฟบวกต่อเข้าแบตเตอรี่สายไฟบวกนะครับ ไฟลบก็ต้องต่อทั้งบวกทั้งลบนะครับ เพื่อให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ผมเปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับผม เพื่อให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์มันทำงานนะครับ มันจะทำหน้าที่เป็น automatic นะครับ ก็คือมันจะมีเราจ่ายไฟรอเอาโทษทีสับข้างนะครับ เราต่อไฟเข้าไว้ให้มันแล้วใช่ไหมครับ มันจะทำหน้าที่รอนะครับ เมื่อใดที่มีสัญญาณเข้ามาตรงนี้จากวิทยุพอเพื่อนเปิดวิทยุเสียงเพลงเข้าลำโพงไอ้นี่มา tap อยู่ใช่ไหมครับ เสียงเพลงวิ่งเข้ามาที่นี่เมื่อไหร่นะพูดแบบบ้านๆเลยนะครับ พอเสียงเพลงเข้ามาที่นี่เมื่อไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะฉลาดครับนี่ครับมัน จะทำการสั่งการให้เจ้าตัวนี้ปล่อยไฟ 12 โวลต์จากเส้นนี้นะครับ ออกมาเส้นนี้เพื่อเป็นสายรีโมทเทียมให้เรานั่นเอง แค่นี้แหละครับ เพื่อนก็จะมีสายรีโมทเทียม พร้อม ตัวแปลงสัญญาณ จากสัญญาณสูงมาสัญญาณต่ำเพื่อให้เพื่อนต่อ pre ไปใช้งานได้เลย นี่ก็ต่อเข้านี่เลยครับผมเข้าที่รีโมทเห็นไหมครับ โอเคนะครับผมก็มาทำคลิปนี้ตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามเถ้าแก่คลองถมมาเยอะเลยว่า เถ้าแก่ครับ วิทยุผมไม่มี หัวแบบนี้ครับ RCA แล้วผมจะต่อเข้าไป pre ยังไงล่ะครับ ผมรับรองว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว น่าจะปลดล็อกและเอาไปทำตามได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผมรีบมาทำให้ก่อนเพราะว่ามีคนถามมาเยอะเลย ช่วงนี้กำลังจะติดตั้งเครื่องเสียงสงกรานต์นะครับ อีกไม่กี่วันนี้แล้วก็กำลังทำกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเครื่องเสียงนะครับ และเอาความรู้นะครับ ตรงนี้นะครับไปแก้ปัญหาของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหวังว่าทุกคนจะมีเครื่องเสียงที่มีคุณภาพและมีความสนุกนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เถ้าแก่คลองถมคงต้องลาไปก่อนนะครับกับสัญลักษณ์เหมือนเดิมครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากเถ้าแก่คลองถมสังคมของการแบ่งปันนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปดีๆคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวรีบไปลงคลิปให้เพื่อนก่อนครับเพื่อนจะได้มีข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยไปทำรถของตัวเองนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ